สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้ของ ฟ้องฉ้อโกงได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ การซื้อของออนไลน์นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้การซื้อขายของบนโลกใบนี้สะดวกสบายมากขึ้น การทำนิติกรรมซื้อขายนะคะ ก็คือผู้ซื้อนะคะ ตกลงที่จะซื้อสินค้า แล้วก็มีการโอนเงินให้กับผู้ขายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกลงซื้อขายกันผ่านช่องทางแชทต่างๆ และมีการโอนเงินผ่านระบบออนไลน์คือ internet banking นะคะ เท่านี้นะคะ สัญญาซื้อขายก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราซื้อของและเราไม่ได้ของ เราควรจะฟ้องเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา มันมีจุดแตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าเราซื้อของออนไลน์นะคะ ถ้าเราเคยซื้อของกันนะคะ กับแม่ค้ามาก่อนนะคะ และซื้อหลายๆครั้ง แล้วอยู่ๆครั้งนี้ซื้อแล้วไม่ได้ของค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราควรจะฟ้องเป็นคดีแพ่ง เพราะเคยมีนิติสัมพันธ์ระหว่างกันมาก่อน กล่าวคือว่า เอ่อ ถ้าเราเคยซื้อของกันกับเขา แสดงว่าเขามีความสามารถในการส่งสินค้า ไม่น่าจะมีเจตนาโกงแต่แรก แล้วทำไมเราถึงไม่ฟ้องฉ้อโกงล่ะคะ ทนายแพม เหตุที่เราไม่ฟ้องฉ้อโกงนะคะ เหตุผลเนื่องมาจากการที่ฉ้อโกงนะคะ เวลาเราจะฟ้องตามกฎหมายเรื่องฉ้อโกง ต้องเป็นเรื่องที่ผู้กระทำความผิด มีเจตนาฉ้อโกงมาแต่แรก แต่เวลาเรามีการซื้อขายสินค้ากันมาก่อน โดยปกติคือตัวจำเลยสามารถนำสืบได้ว่าฉันมีความสามารถในการที่จะส่งมอบสินค้าได้นะ นะ หรือขณะที่ทำสัญญาเชื่อว่าตัวเองสามารถส่งมอบได้ แต่เมื่อถึงกำหนดแล้วส่งมอบไม่ได้ มักจะเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งซะมากกว่าการ ฟ้องฉ้อโกงในทางคดีอาญา และแบบไหนที่จะเป็นฉ้อโกงทางอาญาล่ะคะทนาย ในส่วนการฟ้องฉ้อโกงในทางอาญานะคะ จะต้องเป็นเรื่องที่ตัวของคนขายนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่มีสินค้าอยู่จริง ไม่ได้มีเจตนาจะขายของ แต่แสดงข้อความอันเป็นเท็จหลอกลวงว่าสามารถขายสินค้าให้กับเราได้ สามารถส่งสินค้าให้กับเราได้ หลอกลวงด้วยถ้อยคำต่างๆนานาจนเราหลงเชื่อ และทำให้เราโอนเงินให้เขา และเราก็หวังว่าจะได้สินค้า แต่พอถึงกำหนดระยะเวลาไม่ได้ของไม่พอ เขาบล็อก Facebook บล็อกช่องทางการติดต่อนั้นๆเราด้วย แบบนี้เราแจ้งความเป็นฉ้อโกงได้นะคะ แล้วในการแจ้งความเป็นฉ้อโกงเนี่ยจะต้องทำยังไงคะทนาย อันดับแรกเราควรจะไปแจ้งความนะคะ ให้พนักงานสอบสวนนะคะ ลงไว้ในบันทึกประจำวันนะคะ เกี่ยวกับคดีว่าเราถูกฉ้อโกงโดยการซื้อขายสินค้าออนไลน์ค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ ก็มีช่องทางนะคะการฟ้องคดีที่เป็น เอ่อ เรื่องของการซื้อขายสินค้าออนไลน์ แต่มันไม่เหมือนกันนะ อย่างที่ทนายบอกเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องฉ้อโกงกับซื้อสินค้าออนไลน์ มันต่างกันตรงที่ถ้าเป็นฉ้อโกงคือผู้ขายนะไม่ได้มีเจตนาที่จะขายสินค้าตั้งแต่แรก ไม่มีของที่จะส่งให้จริงแบบนี้เราฟ้องฉ้อโกง แต่ถ้าเป็นซื้อขายออนไลน์ที่เคยซื้อขายกันมาก่อน และอยู่ๆรอบนี้ซื้อขายแล้วไม่ได้ของที่ต้องการหรือได้ไม่ครบ แบบนี้ต้องฟ้องเป็นผิดสัญญาซื้อขายออนไลน์จ้า อย่างที่บอกถ้าเราจะฟ้องฉ้อโกง เราควรแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อน โดยให้พนักงานสอบสวนนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราทราบความผิดนั้นนะคะ ลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี รับเรื่องไว้ก่อน ส่วนเราจะให้ตำรวจทำหรือให้ทนายทำลองตัดสินใจดูนะคะ ข้อดีข้อเสียก็ต่างกัน ข้อดีของพนักงานสอบสวนนะคะ ถ้าเขาทำสำนวนส่งฟ้องเนี่ย ตัวจำเลยนะคะ จะตกอยู่ในฐานะจำเลยทันทีนะคะ แต่กลับกันให้ทนายฟ้องนะคะ มันก็มีข้อเสียคือต้องไปไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่าคดีเนี้ยมันน่าเชื่อว่ามีมูลหรือเปล่า และถ้าน่าเชื่อว่ามีมูลศาลถึงจะรับฟ้องค่ะ แต่ข้อดีข้อเสียเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ ในส่วนข้อดีของทนายความเร็วค่ะ ข้อเสียก็อย่างที่บอกต้องไปไต่สวน ข้อดีของพนักงานสอบสวนคือมันดูน่ากลัวกว่าค่ะนะคะ แต่ข้อเสียคืออะไรคะ ข้อเสียคือมันนานค่ะ ทีนี้ถ้าโดนฉ้อโกงนะคะ สิ่งที่คุณต้องทราบคือ เมื่อคุณรู้คุณต้องรีบแจ้งความดำเนินคดีภายในสามเดือนนับตั้งแต่รู้ถึงความผิดนั้นๆนะคะ แต่ถ้ารู้ภายในสามเดือนแล้วไม่แจ้งความไม่รีบดำเนินคดีนะคะ จะฟ้องได้แค่ทางแพ่ง เพราะอายุความทางอาญามันขาดแล้วนั่นเอง ดังนั้นค่ะ ถ้ารู้แล้วต้องรีบแจ้งความดำเนินคดี และรีบให้ทนายความฟ้องร้องดำเนินคดีนะคะ ด้วยความหวังดีจากทนายพราวรวีนะคะ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายหรือสนใจจ้างว่าความโทรหาทนายพราวรวี ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ทวนเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด นะคะ นะสำหรับ สิบห้า นาทีแรกให้คำปรึกษาเป็นการกุศลได้ แต่หลังจากนั้นขออนุญาตคิดเงินนะคะ ถ้ามาปรึกษาที่สำนักงานนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกในการเดินทางปรึกษาผ่าน Zoom หรือ Google Meet ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ใน Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวี อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ